สวัสดีครับ เก้าโมงสิบห้านาทีของวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อันนี้ผม ทำ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า พระสมเด็จบางขุนพรหม กรุเก่าพิมพ์ใหญ่ อันนี้มีผมจะให้ดูความชัดเจนในในโดยรวมเป็นบางจุดไปว่าไอ้ที่ที่ดูดูกันเนี่ยเออที่ผมดูดูมาเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างที่ชัดเจนบ้าง อันนี้เป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาฐานที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยถูกต้องครับ เพราะว่า เป็นรูปขาสิงหัวโต๊ะอะไรก็ก็พูดกันไปครับ ไปดูไปไล่ดูทีละอย่างแล้วกลับมาดูของพระตัวเอง ต่อมาก็ ก็เรื่องหน้าพระเศียรพระแล้วก็ซุ้มกอซุ้มที่อยู่ซ้ายมือเขาเรียกซุ้มอะไรครับ อันเนี้ยก็ก็ซ้ายมือของหน้าจอนะครับ อันนี้ครับมันจะสปานเข้าไปข้างบนนิดนึงผมอธิบายไปแล้ว ด้านหลังก็บางขุนพรหมเนี่ยด้านหลังจะเรียบหมดครับ ไม่มีไม่มีกาบหมากไม่มีอะไรให้พิจารณา ด้านหลังบางบางขุนพรหมทุกพิมพ์จะเรียบหมด อันนี้พูดตามอาจารย์หลายหลายท่านพูดตรงกัน ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมผมดูพระสมเด็จเนี่ยก็ ผมดูหน้าพระมาก่อนเลย หน้าหน้าพระสมเด็จเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ที่ที่ต้องกลมๆเล็กๆต้องต้องสวยงามตั้งแต่หน้าพระเนี่ยมาก่อนแล้ว เอ่อหน้าพระมาเนื้อหา แล้วผมถึงจะมาพิจารณาเนื้อ เพราะว่าเนื้อเนี่ยเป็นมีความละเอียดอ่อน อ่าถ้าจะไปพิจารณาเนื้อก่อนเลยเนี่ยโอ้ผมเข้าใจนะครับว่าองค์ องค์ละสามร้อยเนี่ยบางครั้งเขาก็ทำมาด้วยสายตาของผมที่เพิ่งเข้ามาใน เป็นเป็นความรู้แค่เพียง ประถมเนี่ยก็ก็ไม่สามารถจะแยกได้แล้วว่าว่าเนื้อเก่าเนื้อใหม่เป็นยังไง ก็ก็ยังแยกได้ไม่ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูเนื้อก่อนเนี่ยมันจะผิดพลาดเลย ผมก็ต้องดูภาพโดยรวมมาก่อน แล้วก็หน้าพระมาก่อน อสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งบางครั้งผม ผมเปิดราคาในบางคลิปเนี่ยเปิดไปสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยสงสัยไหมครับ ถ้าถ้าสงสัยก็ทักถามมา แต่ผมจะให้ทัศนคติอย่างนี้นะครับ เออ ถ้าถ้าสมเด็จที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันราคาแค่ร้อยสองร้อยพันสองพันเนี่ยอ่าใครมีก็ส่งมาครับใครมีก็ส่งมา ถูกต้องไหมครับเออผมก็ซื้อได้ครับ แต่ต้องเนื้อเนื้อหานี้พิมพ์นี้เนื้อหาประมาณนี้นะครับเออผมซื้อได้ถ้าห้าร้อยสองร้อยพันสองพันเนี่ยซื้อได้ เออแต่ถ้าถามว่าถ้าไปซื้อที่อื่นแล้วมาเปรียบเทียบกันเนี่ยแบบเนี้ยร้อยสองร้อยพันสองพันซื้อเลยครับเออคุณมีตังค์เท่าไหร่คุณซื้อเลยเออซื้อสะสมไว้เยอะๆครับสะสมไว้เยอะๆอ่าสะสมเลยครับ เออมันจะได้มันจะได้เป็นมงคลกับตัวเองนะเพราะว่า เพราะว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นก็ต้องมองหาพระแบบนั้น ก็ต้องเอา แนวคิด สนับสนุนของพระแบบนั้นมา ผมไม่ได้พูดถึงราคาใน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 ลักษณะ ของการเปรียบเทียบราคาว่าแพ้หรือถูกแพงหรือ ถูกต้อง เก๋แล้วแพ้แล้วแท้มันต้องแพงนะครับ อธิบายให้ชัดเจนตามกันก่อน ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ สวัสดีครับ